ฉันหิวแล้วเนี่ยไปทำข้าวให้ฉันกินได้แล้วครับ โอ้ยลูกเอ๋ยลูกน้อย ฉันก็เป็น โอ้ย มีอะไรให้กินบ้างเนี่ยอ้า มีไก่พอดีเลย โอ้ยเอามาใส่หัวฉัน โอ้ย เอาน้ำให้ด้วย <coughs> กินนม ให้แวนกินนมดีกว่าไปดีกว่า เอ้รักผมซื้อเอ้ยผมเอาอะไรมาให้ อาหารนี่ที่ฉันชอบเลย โอ้โห น่องไก่ก็อร่อย ว้าววันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ว้าวดีมากดีมากเอาไปเก็บให้หน่อยสิเอาไปล้างให้ด้วย โอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปล้างให้ โอ้ยล้างจานนี่ ล้างให้แล้ว เราจะเปิดตู้เย็นทำไมเนี่ย โอ้ยน้ำอ่ะ น้ำอ่ะโอ้ยมันมีน้ำอ่ะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องล้างน้ำออกแล้ว เดี๋ยวเราเราต้องล้างน้ำออกแล้วนะ เอาน้ำออกกัน เดี๋ยวเราขอไปเอาน้ำออกก่อนนะ เออเอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน นี่เอาน้ำออกแล้ว เอาไปใส่ที่เดิม ตอนนี้ก็จะเย็นแล้ว เฮ้ยไปอาบน้ำดิหน่อยหน่อยดีกว่า โอ้ยนี่ก็ไม่มีชุดเรา คุณผมจะอาบน้ำนะทำไมถามฉันทำไมฉันก็จะนอนอ่ะ นอนตอนเย็นเนี่ยนะนี่มันใช่เวลานอนที่ไหนเล่า โอ๊ย นอนไปเถอะหน้า เดี๋ยวว่าฉันนั่นไงฮะ งั้นผมไม่ยุ่งแล้วนะไปอาบน้ำดีกว่า ใส่ชุด เออ เอาหมวกออกก่อน ไปดีกว่า โอ้ยเย็นแล้วเหรอเนี่ย ฉันน่ะก็ทำงานบ้านดีกว่า โอ้ยรู้สึกสบายขึ้นพออาบน้ำเลยนะ โอ้ยเข้าใจแล้ว โอ้ยชีวิตนี้นี่มันสบายจริงๆเลย โอ้ย ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกนั่นไงลูกค้ามาแล้วไปต้อนรับลูกค้าดีกว่า ปิดก่อน <coughs> ไปดีกว่า เอาลืมกุญแจเอากุญแจก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับคุณเป็นคนฝรั่งเหรอครับ จะไม่ต้องพูดไทยก็ได้อะครับ ไม่เป็นไรครับผมอยากพูดไทยนะครับเพราะว่ากลัวคุณฟังไม่ออก ผมฟังออกอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับพูดแบบนี้ก็สบายดี ว่าแต่ ผมอะ เป็นมหาเศรษฐี ผมว่านะผมจะให้คุณสักสามล้านดอลลาร์ นะครับ จริงเหรอครับไม่ต้องให้เยอะก็ได้ครับปกติเขาให้ผมแค่หนึ่งร้อยสิบบาทยี่สิบเองครับ แบบ ห้ามเอาเกินไม่เกินหนึ่งร้อยครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอาตังค์ก่อนนะ ครับ คุณครับ ผมมีบัตรนะครับ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ ในบัตรนี้มีตังค์อยู่หกล้านบาทให้คุณเอาไปใช้นะครับ โอ้โหคุณนี่มัน ใจดีจริงๆนะครับแต่เออผมรับไปไม่ได้หรอกครับ คุณรับไปเถอะนะครับมันเป็น เงินที่ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรดีก็เลยให้คุณนี่แหละครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ผมไปก่อนนะครับ ครับ โอ้ได้เงินดีจังเลย ได้เงินดีใจจังเลยอ่ะได้เงินด้วย ไม่ใช่เงินสี่บาท เอาไปเช็คดูดีกว่า โอ้ยจะได้จริงหรือเปล่า ฉันว่าไม่จริงหรอกมั้งน่าจะมีตังในนั้นศูนย์บาท ห้าสิบบาทเองหนึ่งร้อยบาทเองมั้ง ดูสิ โอ้ my god มันไม่ใช่หกล้านบาทนะเนี่ยนี่มันล้าน เอ้ยนี่มันล้านล้านบาทนี่หว่า เฮ้ยเป็นไปได้ไง คอมพิวเตอร์เอาดีดี เอาดีดีคอมพิวเตอร์ ฮะ ว้าว เย้เรารวยแล้ว อะไรตั้งแต่เช้าเนี่ยเรารวยแล้วไงคุณ เรารวยแล้วอะไรอีกในบัตรนี้เหรอ ในบัตรนี้มีเงินล้านล้านบาท ฮะ มันจะเป็นไปได้ไงมันจะเป็นไปได้ไงแค่เขาไปเช็คคอมได้อีกคน ล้านล้านบาท นี่มันพรสวรรค์ชัดๆสวรรค์ส่งพวกเรามาอยู่ที่นี่แล้วได้เงินฟรีๆเหรอเนี่ย คุณก็ต้องมันก็ต้องแลกมากับงานแหละครับคุณ แลกมากับงานแต่ทำทำงานเหนื่อยหนัก แล้วเรา ทำไมเราได้เยอะกว่านี้เนี่ยปกตินายได้ร้อย สิบยี่สิบไม่ใช่เหรอแล้วก็ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแบบเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ไม่เกินร้อยอ่ะผมปฏิเสธเขานะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะให้ศูนย์บาทนะครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ ว้าวเรารวยแล้ว กังกังโอ้ย มืดแล้วเหรอเนี่ย มันได้เวลานอนแล้วสินะเก็บเถอะ ไปเราจะนอนนะครับ เดี๋ยวเรา แต่กลัวเขามาแย่งอ่ะไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเราอ่ะก็ต้องใช้แค่นี้พอ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเปิดไฟสักดวงสิ โอ้ยเจอแล้ว เปิดเทียนหน่อยเอ้ยไม่ต้องเปิดเทียนหรอก เปิดแค่นี้ก่อน โอ้ย มองเห็นแล้ว โอ้ยง่วงแล้ว เราใส่เสื้อใส่ใส่ชุดนอนดีกว่า โอ้นอนกันเถอะ ปิดไฟด้วยผมปิดไฟเอง โอเค เราถอดหมวกกัน มีแต่ชุด แล้วก็จบแล้วนะคะทุกคนกับเรื่อง ชีวิตแสนสุขนะคะแต่ มันไม่มี อี พี สามหรอกนะมีแค่สอง อี พี แต่ถ้าใครอยากให้เราทำละครสั้นอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะ บ๊ายบาย